สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นแนวทางสูตรเด่นล่างเป็นสูตรเด่นล่างชุด A2 เดี๋ยวอาจารย์จะใช้ A2 นะคะเทียบกับ A1 ส่วนใหญ่นะสำหรับคู่นี้เวลามันชนแล้วมันจะมา เริ่มดูตั้งแต่งวดที่ออก 77 อาจารย์จะเปิดใบตรวจนะคะที่ 77 เราจะย้อนไป1งวด ใช้งวดที่ออก 58 มาเป็นตัวคำนวณสูตร เดี๋ยวใช้ตรงไหนบ้างอาจารย์จะดูให้นะ เรามาคำนวณด้วยกันเลย ตัวแรกนะคะหน่วยบนเลข 6 6 2 เป็น 12 10 ล่างเลข 5 2 กับ 5 ก็เป็น 7 แล้วเดินไปนะ7บวก3เป็น 10 0บวก3ได้ 3 แล้ว3บวก3เป็น 6 เราต้องคำนวณแบบนี้ทุกงวดเลยนะคะแล้วเราก็มาดูผลของการออกมาที่ 77 เลข 7 มาถึง 2 ตัวเลย ถ้าเราเทียบแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะคะ ดูสูตรนี้สูตรเดียว อันนี้เรามาดูสูตร A1 ที่อาจารย์สอนไปแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ A1 จะเราคำนวณมาได้ที่ 5 6 7 8 ออก 77 ก็คือเลข 7 เรามาดู2ฝั่งนี้นะคะจะชนที่ 6 กับ 7 0 3 มีเลข 7 นะ แล้วก็เลข 6 ชน 2 ตัวนะคะ 7 กับ 6 ออกมาที่ 77 มาเล็งจาก 4 ตัวนะคะ เหลือ 2 ตัวนี้ 7 กับ 6 เราไปเลือกแล้วไปชนกับไขว้กับสูตรอื่นนะคะ ที่ไม่มีเลขที่เราคำนวณได้ แล้วเราก็จับคู่เลยนะ แล้วก็เล่นไปกลับแบบนี้นะคะ 7 ต่อไปงวดที่ 2 ว่าที่ออก77ตัวแรกเลยหน่วยบน8 8 2เป็น16 10ล่างก็เลข7ยกมาเลย7ตัวนี้นะเลข7ตัวนี้ เราก็บวกกัน6กับ7เป็น13 3กับ3เป็น6บวก3เป็น9 9กับ3เป็น12ออก6 1เข้าที่เลข6สำหรับสูตร A1 นะคะตรงนี้ อันนี้เป็น A2 A1 กับ A2 นะ ก็ดู ตัวนี้มันมาที่เลข6เนาะ6จาก4ตัวกับ4ตัวชน2ตัวคือเลข3กับเลข6นะ4กับ5ฝั่งนี้ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นชน2ตัว3ก็6ก็มาที่เลข6โอเค2งวดแล้ว ต่อไปดูงวดที่3เลย เปิดใบตรวจมาที่61มาดูหน่วยบนนะคะออก696ก็เอาเลข6คูณ2เป็น12บวกกับ10ล่าง6 1ก็เอาเลข6มา2ก็6ก็เป็น8บวก3เป็น11 1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7ออกมาที่87อันนี้มา2ตัวเลยเนาะ87ส่วนสูตรนี้7 8 9 0แบบนับเรียงตัวนะก็2ตัวเหมือนกัน8 7งั้นตัวชนเนาะ ก็ชนที่7กับ8เนี่ยแหละ7 8 9กับ0ไม่มีฝั่งนี้เพราะฉะนั้นชน2ตัว7กับ8ก็มา ที่7 8 8 7เลยนะ อันนี้ตรงนี้ช่องออกนะคะ8 7เอามาดูตรงนี้เลยเนาะ ตรงตัวชนนี่ ต่อไปเราก็ดูงวดที่4จะเปิดไปตรวจมาที่87หน่วยบน8 2 16 10ล่าง8 6กับ8เป็น14บวก3เป็น7บวก3เป็น10 0บวก3ได้3ออก37 2ตัวเหมือนกันใน37เนี่ย37สูตรที่เรากำลังเรียนอยู่ใน EP นี้ก็คือ4703นะออก37ส่วน A1 ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ4 5 6 7นะอันนี้ได้เลข7ชนถึง2ตัวนะคะชน4กับ7เนาะ ดูช่องนี้นะ เราเอาตัวชน มาหรือไม่มาอาจารย์ไม่ทราบได้แต่อาจารย์จะใช้นะคะจะจับเอาไปเป็นตัวจับด้วยนะคะได้ตัวอะไรก็ตามนะคะ ต่อมา37เนาะหน่วยบน5 5 2เป็น10 10ล่าง3 0บวก3ได้3บวก3เป็น6บวก3เป็น9 9กับ3เป็น12ออก2 2มาตัวนี้เลข2เบิ้ลเลยนะ2 2ส่วนสูตรที่เราเอามาแนบนี่คือ2 3 4 5ออก2 2นับเรียงตัวนะ ชูชนนะ2ตัวนะ2กับ3 4กับ5ฝั่งนี้ไม่มีนะก็เลยชนแค่2กับ3ออก2 2ดูช่องชนนี่นะ ต่อไปงวดที่6งวดที่ออก2 2หน่วยบนนะเลข2 2 2เป็น4 10ล่างก็เลข2ตัวนี้เนาะเอามาบวกกัน4กับ2ก็เป็น6บวก3เป็น9 9กับ3เป็น12 2บวก3เป็น5ออก5 2มา2ตัวเลย5 2ส่วนสูตรนี้3 4 5 6มาเลข5แล้วมาดูตัวชนเนาะ3 4ไม่มีนะ5 6มี2ตัวเลย5 6ก็ชน5กับ6ออก5 2เน้นช่องขวามือสุดนะ ต่อไป งวดที่7เปิดใบตรวจมาที่52หน่วยบนเลข5คูณ2เป็น10 10ล่างก็เลข5ตัวนี้เลยหลัก10 0กับ5ก็ได้5บวก3เป็น8 8กับ3เป็น11 1บวก3เป็น4ออก1 6เลข1ต่อมา สูตรที่2 9 0 1 2ที่เลข1สำหรับ2สูตรนี้นะ9012มีเลข1ตัวเดียวนะ902ไม่มีฝั่งทางซ้ายมือจานนี้ สูตรที่2 A2 นี้ไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นตัวเดียวเลยเลข1เราก็เอา1นะไปจับกับอะไรก็แล้วแต่ไปรูดเลยก็ได้นะแบบนี้แล้วก็หรือไปจับกับแต้มก็ได้หรือไปจับกับตัวเด่นที่คิดว่าน่าจะเดินแต่ไม่มีเลข1แบบนี้นะ มันถึงจะไขว้กันได้นะ ตามนี้7งวดแล้ว ขยับไปเป็นงวดที่8ซึ่งเป็นงวดที่แล้วนะมาดู2สูตรนี้ หน่วยบน6 2เป็น12 10ล่างเลข1 2กับ1เป็น3 3บวก3เป็น6บวก3เป็น9 9กับ3เป็น12ออก0 2เลข2ยังเข้าอยู่นะคะเลข2 4ตัวมา1ถึง2ตัวนะ ส่วนสูตรฝั่งนี้ก็เป็น1 2 3 4นะนับเรียงตัวออกมาที่0 2ก็เล่นเลข2แล้วดู1ไม่มีนะคะมี2มี3มี2มี3นะ2 3 1กับ4ไม่มีนะคะมีชน2ตัวคือ2 3ออก0 2จะมาหรือไม่มาก็ได้นะหรือจะมาตัวใดตัวหนึ่งเพียงตัวเดียวก็ได้นะ จะมาแค่สูตรนี้ก็ได้จะมาแค่สูตรนี้ก็ได้หรือจะพร้อมใจกันมา มาหรือไม่มาเราก็ต้องเลือกไว้นะคะเพราะว่าเหตุผลตามนี้เลย เนื่องจากเราคำนวณมาแล้วมันได้แค่ตัวเดียวนะคะเราก็ต้องเก็บไว้ใช่ไหมตัวเดียวนะคะ วิธีการคำนวณก็ใช้หน่วยบนออกมาที่972เอาเลข2คูณ2เป็น4 10ล่างก็ตัวนี้เลยเลข0มาวางเลย4กับ0บวกกันได้4บวก3เป็น7 7กับ3เป็น10ใส่เลข0ไว้0บวก3ได้3เรารอผลสูตรที่เรากำลังเรียนอยู่นี่ก็คือ #A2 ส่วนสูตรที่เราเรียนไปแล้วมี6 7 8 9นะคะนี่6 7 8 9อาจารย์นะคะชอบนะคะ เลข6เลข7เลข8ชอบ3ตัวนี้เลยส่วนเลข9ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะใน2ตัวล่างนะเราต้องการ2ตัวแต่เราชอบไปแล้ว3ตัวคือ6 7 8ส่วนฝั่งนี้นะ4 7 0 3อาจารย์ชอบ4กับ7นะ อันนี้3ตัวนะอันนี้ก็ตัวชนก็เป็น3ตัวเท่าเดิมแล้วก็เป็น4ตัวตอนนี้4ตัวนะคะ4ตัวที่อาจารย์ชอบ แล้วก็จะมีเลข1อีกตัวหนึ่งเป็น5ตัวเนาะ5ตัว เราเจอตัวชนนะที่เป็นเลข7ปกตินะที่ผ่านมา8งวดชนแล้วมันจะมานะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ชอบไว้ก่อน4เนาะ เอ้ย7นะ7ตัวชนนะเลข7ตัวที่ติดดาวนะเลข7ตัวชนนะ แล้วก็ตัวที่ชอบอยู่ก็มีเลข8ด้วย แล้วก็มีเลข4ตัวนี้ด้วย1 2 3 4 1 2 3ตัวนี้ซ้ำนะ7แล้วก็4แล้วเหลือมีอีกตัวหนึ่งที่ชอบอยู่ก็คือเลข1นะคะท่านผู้ชม นี่ ถ้าเป็นหวยกลุ่มนะสำหรับล่าง ไม่ทราบว่าใครจะฟันที่ตัวไหน แต่ตัวที่เป็นเลข6ตัวเนี้ย งวดนี้จะดังนะคะท่านผู้ชมตัวนี้แหละ แต่จะเดินหรือเปล่าเท่านั้นนะ กลุ่มก็มี ที่อาจารย์ชอบเลยตัวแรกเลยเลข1 2 3 4 5แล้วก็6 7แล้วก็8คล้ายๆหวยพวงข้างบนนะแต่นี้เป็นหวยพวงล่างนะกลุ่มล่างนะ นี่แหละเลขที่ ทำมาเจอที่เด่นๆอยู่ประมาณนี้ ตัวไหนจะเด่นสุดๆแล้วค่อยว่ากันนะ บางสูตรก็เป็นแนวทางของเลข6 6 7นะแต้ม3ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะ ใครจะไม่ชอบแต้มก็ได้ก็เลือกเอาในนี้ ลองดูอาจารย์เขียนหวยกลุ่มให้เผื่อ FC ท่านไหนเก่งก็ไปจับเองไว้ก่อน อาจารย์ก็จะยังเรียนไปเรื่อยๆนะอีกหลายสูตรที่เราจะต้องเรียนนะคะ ตามนี้เลย1 4 6 7 8ถ้าอาจารย์ชอบนะณเวลานี้ก็ชอบ นี่แหละ6และตัวหนึ่งที่ชอบอะ แล้วก็ เนี่ยชอบ7 8เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมเชยจะชอบนะ แล้วก็อีกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เนี่ย1 4 6 7 8อาจารย์ชอบ5ตัวนี้ชอบใน4ตัวนี้ก่อน ใน4ตัวนี้เดี๋ยวต้องหาตัวยืนนะ ตัวยืนในใจว่าจะตัวเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชมตามนี้แหละเจอตัวไหนเยอะๆตัวนั้นน่ะ ชอบที่จะมานะจากหลากหลายสูตรที่เราจะคำนวณนี่นะ ลองเลือกดูนะพิจารณาด้วยตัวเองเนาะ แล้วต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะไปเริ่มปักหลัก10หรือว่าปักหลักหน่วยก่อนนะ สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้หลัก10ก็ได้หลักหน่วยก็ได้เดี๋ยวพิจารณาด้วยตัวเองก่อนแล้วก็วางให้ในคลิปต่อไปใครอยากทราบรายละเอียดข้อมูลก็กดติดตามนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยสำหรับ FC ก็ ช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ มี FC นะคะ โทรมานะคะขอเลขวิ่งล่างกับอาจารย์นะ2ตัว ขอ2ตัวมาตัวหรือว่ามาด้วยกันเลยก็ได้แต่อาจารย์บอกแล้วว่ามันไม่มาด้วยกันก็ให้ไปก็รู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จนะ ก็ แสดงความยินดีด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ติดตามนะคะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เลือกด้วยตัวเอง บางทีเขาถูกกันนะเราไปเอาตามเขาก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะเรียนไปแล้วก็ชอบที่ตัวไหนที่ตัวเองชอบก็จัดตัวนั้นนั่นแหละ โชคใครโชคมันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ